คุณยายมาแล้วคุณยาย โอ้ เก่ง ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นโหนสลิงนะครับหรือเขาใช้ชื่อว่า zipline นะครับ ซึ่ง หอตรงนี้ก็มีความสูง 85 เมตรนะครับลวดสลิงนั้นยาว 480 เมตรนะครับอยู่ที่สวนสิงห์ปาร์คนะครับ ไปดูนะครับว่า จะสนุกและก็ตื่นเต้นขนาดไหนนะครับติดตามชมครับ พอเราขี่ไปลงทางนู้นแล้วเขามีรถรับมาใช่ไหม300โอเคเอา
พี่น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ยลองชั่งน้ำหนักก่อน อันนี้ของพ่ออายุเท่าไหร่
72.7 ครับ
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
เขียนชื่อเบอร์โทรลายเซ็นค่ะ
ครับ นี่นะครับพอหลังจากเราซื้อบัตรเรียบร้อยนะครับชำระเงินเรียบร้อยเขาก็จะให้มาแต่งตัวนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรบ้างนะครับชุด safe เนาะ
ครับผมชุด safety
ชุด safety เนาะ
กระโดดร่ม
เขาเรียกอะไรนะนี่
สามไหม อ่าไม่กระโดดลงน้
ไปนะ
ตัวนี้เป็น
โดนเขาโดน
ฮะ
หมวก safety
ดูนั่นเนี่ย มองอยู่บน
แค่โอเค
safe เอาละครับตอนนี้หลังจากที่แต่งตัวเรียบร้อยนะครับผมก็ขึ้นลิฟต์เพื่อไป ชั้นบนนะครับ ครับตอนนี้ก็เขาเรียกเล่นอะไรนะนี่
Zipline ครับ
zipline นะครับก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ผมไม่เคยโดดหอไม่เคยอะไรเลยนะครับแต่ว่า เห็นเขาเล่นแล้วเหมือนจะสนุกนะครับก็เลยอยากลองนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรก ครับได้ให้ดูบรรยากาศนะครับ เขาถามว่ามีโรคอะไรมีโรคประจำตัวอะไรไหมป้าตอบว่าไงนะ มีทุกโรค
โรคแรก
<laughs> นี่ขนาดกลัวนะนี่ยังจะมาเล่นอีกแล้วอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
70 ย่าง71
70 โอ้ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนี่
น้องกำลังบอกว่าเพื่อหลาน แม่พ่อแม่น้าไม่ยอมขึ้นกัน เฮ้ยยัดเยียดยังไง วาระสุดท้ายยายไปเถอะ
ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ อีกสักครู่จะไปละ เต้นนะครับตื่นเต้นนะครับตอนนี้จะได้เวลาไปแล้ว
เดี๋ยวยืนรอแป๊บนึง ไปจับบริเวณนี้นะครับ
จากตรงนี้อย่างนี้
มือข้างนี้จับแน่นๆนะครับ
ครับผม
โอเค
เบรกครับเบรก <laughs> อ๋อคุณยายมาแล้วคุณยาย โอ้ เก่งนี่ลงมาแล้วครับ คุณยายวัย70กับหลานวัย10 ขวบ เก่งมากเลย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาหนูขึ้นกันเดี๋ยวคุณพี่
เอาขึ้นรถมาเลยครับเดี๋ยวจะได้กลับไปเปลี่ยนชุด
ดึงเลย ดึงคุณยายหน่อย
สึบ
แม่กู11นะ
แล้วหนูอายุเท่าไหร่หนู
หนูอายุเท่าไหร่ลูก
อายุเท่าไหร่
อายุ14ค่ะ
14
โอ้ยเด็กมากเลย
กลัวไหมเมื่อกี้
ลูกมา
ตื่นเต้นไหม
ไม่
ธรรมดาโอ้ยเก่งแท้
เก่งมาก
เออ
ลุงเยือ
ลุงเยือเขมรบุรีรัมย์
น้องถ่ายดูกด
ไม่แน่ใจว่าพิมพ์ เขมรบุรีรัมย์นี่มันขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ที่เพื่อนลุงเยือ
ตอนนี้ก็ มีผู้ติดตามประมาณหนึ่งอ่ะก็เขาดูอยู่
แสนเนี่ย
โอ้ย หลักพัน
เดี๋ยวไปกดติดตามให้
ครับ ครับ
ลุงเขายังถ่ายรูปให้ทุกคน
ครับ นี่คุณยายวัย 70นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีลุงเยือ
ลุงเยือ หลังจากที่เราลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้รถก็พามาส่ง ที่หอ เพื่อจะถอดชุดออกนะครับ
อุปกรณ์อะไรเอาขึ้นไป